รองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจพร้อมคณะตรวจประเมินติดตามการดำเนินงานตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลค่ะ ที่ชุมชนการเคหะแหลมฉบังหมู่ 8 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีกำพลกุศลสถาพรรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจพร้อมคณะตรวจประเมินเดินทางมาทำการตรวจประเมินการดำเนินการตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันโดยพลตำรวจตรีกำพลกล่าวให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ Stronger Together ของสถานีตำรวจภูธรบางละมุงเห็นว่ามีการสร้างเครือข่ายอย่างเป็นระบบมีการบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประธานชุมชนและประชาชนที่ในชุมชนอยู่เป็นอย่างดีซึ่งได้สะท้อนออกมาถึงความพึงพอใจของประชาชนในพื้นที่จากนั้นได้ตรวจประเมินชุมชนการเคหะแหลมฉบังและดูการติดตั้งกล้องวงจรปิดในชุมชนด้วยค่ะ ที่ห้องพระนั่งเกล้าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนายอภิชัยอร่ามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดจังหวัดนนทบุรีเปิดโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อพัฒนาการขับเคลื่อนกระบวนการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐและให้ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตปปท.เขต 1นำกระบวนการเฝ้าระวังใช้เป็นเครื่องมือในการบูรณาการเฝ้าระวังป้องกันและสกัดกั้นการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ให้มีศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่สำเร็จและมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล